ยินดีด้วย คุณได้รับรางวัลแล้ว ร้านปลอดภาษีโรเล็กซ์กรุงเทพกำลังจัดกิจกรรมส่งท้ายปี คนที่เห็นวิดีโอนี้คือผู้โชคดีของเรา มีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าไม่สั่งซื้อก็จะไม่มีอีกแล้ว วันนี้สามารถซื้อโรเล็กซ์ได้ในราคาต่ำสุดเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีเพียง ห้าสิบ เรือน และมี หก แบบให้เลือก รับประกันของแท้ ปลอมยินดีคืนเงิน สิบ เท่า สนับสนุนการตรวจสอบจากเคาน์เตอร์ นาฬิกามีรหัสป้องกันการปลอมแปลง มาพร้อมใบกำกับภาษีและบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม นาฬิการุ่นนี้ใช้ระบบกลไก แม่นยำทุกวินาที หน้าปัดกระจกคริสตัลสีน้ำเงินทนต่อแรงกระแทกและการตกหล่น ร้านโรเล็กซ์ขอขอบคุณแฟนๆ ด้วยการจัดกิจกรรมจับฉลาก มีเพียง ห้าสิบ ที่เท่านั้น การที่คุณเห็นวิดีโอนี้แสดงว่าคุณได้รับรางวัล เพียงแค่จ่ายค่าธรรมเนียม เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็สามารถได้รับนาฬิการุ่นนี้ รับประกันของแท้ ใส่ได้ทั้งชายและหญิง แสดงถึงฐานะ ส่งตรงจากร้านทางการของโรเล็กซ์ พร้อมใบกำกับภาษีจากเคาน์เตอร์ สามารถนำไปจำนำหรือประมูลได้ เคาน์เตอร์โรเล็กซ์รองรับการตรวจสอบสินค้า เราจองสิทธิ์ในการซื้อนาฬิกาไว้ให้คุณ รีบสั่งซื้อโดยเร็ว อีกไม่กี่นาทีก็จะหมดแล้ว หลังจากสั่งซื้อกรุณารอการตรวจสอบจากเราอย่างใจเย็น ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก็จะถึงมือคุณ ส่งได้ทั่วประเทศ จนถึงตอนนี้เหลือนาฬิกาเพียง สาม เรือนเท่านั้น กรุณากรอกข้อมูลของคุณโดยเร็ว เราจะสำรองหนึ่งเรือนไว้ให้คุณ กิจกรรมนี้เป็นจริงและมีผล ชำระเงินปลายทาง